สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้เรามาเป็นเด็กรถให้สาวนุ่นดัมซิ่ง ขับเทรลเลอร์นะคะ ไปเอารถเกี่ยว ไปรอรับรถเกี่ยว รถเกี่ยวเกี่ยวข้าวอยู่นู่น อ๋อ พ่อให้เลี้ยวตรงนี้บ่ มันเลี้ยวได้บ่นุ่น
บ่ได้ดอก
ไปเลี้ยวไสซั้น นุ่น <laughs> คือเก่งแท้ <laughs> ฮ้องโลด บ่ซอยดอก
เบิ่งให้นำแหน่ อย่าโบกให้ข่อยตกทาง
ไป <laughs> ไปเพิ่นว่า ไปได้อยู่ หักเลย
หักลงอยู่
แน็ก อุ้ย เสาฮั้ว <laughs> นุ่น <laughs> หักเบิดติ หักเบิด มันไม่ได้หักพวงมาลัยเด้ หักเบิดนี่หมายถึงฮั้วเขาหัก
หัก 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 บ่แม่นหักรถเด้ หักเสาฮั้วเขาหัก
เอา เรารอเขาตรงนี้เหรอ โอ้ย
เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวลงไปดู
แสงตะเว็นจ้า รถก็คันใหญ่ว่ามันขี่รถบัส สาวนุ่นรับบทเป็นเด็กรถ นี่บ่ ติดบ่ โอ้ พร้อมแล้วมาเลย รถเกี่ยวอยู่ไหน เทรลเลอร์พร้อม รถเกี่ยวอยู่ไหน มาด่วนๆ ได้ปะ เทส เทส เทสระบบ รถเทรลเลอร์มาถ่าเราเด้อ ฟ้าวๆ เด้อ สิได้ไปขนทางอื่นต่อ รถเทรลเลอร์เดี๋ยวมานำหารถเกี่ยว เดี๋ยวไปถามตีเล็ก ได้หนูบ่ <laughs> บ่ยอด โอ้โห <laughs> สมกับอยากมา ผู้ใดได้ บ่แม่นหนูมันตาบอดบ่ เบิ่งตา <laughs> หนูตาบอดบ่นั่น โอ้ย เกี่ยวหญ้าหรือเกี่ยวข้าว แล้วอีกท่งหนึ่งเราก็สิได้ขึ้นเทรลเลอร์แล้ว มาแล้ว สมบูรณ์พัฒนาขึ้นเทรลเลอร์ อยู่นี่เขาเจ้าดีเดะ เขาเจ้าเก็บ อั่น ข้าวให้นำ เก็บข้าวข้างคันแท มีแผนกเก็บข้าวเรียบร้อย แต่บางพื้นที่วุ้นไปถ่ายไม่มีเก็บข้าวนะ เจ้าของนาเก็บเอง ขึ้นเทรลเลอร์เสร็จเรียบร้อยไป หน้างานต่อ ไปหาอะไรคุบหนู อันนี้แผนกคุบหนูนี่ <laughs> แผนกคุบหนู
นั่นแหละมันออกจากหน้านั่นล่ะ
<laughs>
ตัวที่ว่าออกอะ ออกจากหน้าหน่อยเดียวกันออกว่า
ไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ย้ายไปเกี่ยวที่อื่นต่อ